Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go.
ขอเชิญเลือกซื้อสินค้าชุมชนในงานช็อปของเด่นกินของดีที่มาระแมครั้งที่ 11 พิเศษพบกับการจำหน่ายสินค้าของฝากของขวัญปีใหม่ ผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าหัตถกรรม สินค้าเกษตรอินทรีย์ สินค้าแปรรูป อาหารและผลไม้หลากหลายชนิด รวมกว่า 60 ร้านค้า สัมผัสบรรยากาศงาน สีสัน Colorful Merry Christmas and Happy New Year 2023 รับชมกิจกรรมสร้างความบันเทิงตลอดทั้งวัน โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลัง ท่านจะได้พบกับบูธกิจกรรมของธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารกรุงไทยเป็นต้น ที่พร้อมให้ความรู้ด้านการออม การขอสินเชื่อและการลงทุนสำหรับผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป นอกจากนี้ยังสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนและรู้ถึงสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีต่างๆ พร้อมลุ้นรับรางวัลอีกมากมาย อย่าลืมวันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม 2565 มาร่วมเป็นสีสัน Colorful Merry Christmas and Happy New Year 2023 ไปด้วยกัน ที่ตลาดมาระแม ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีช็อปของเด่น กินของดีที่มาระแม
All the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญร่วมงาน รวมน้ำใจให้กาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2566 เพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ใช้จ่ายในกิจการสาธารณกุศล และกิจการเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ในวันพฤหัสบดีที่ 15 ธันวาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ถนนพรหมเทพ ข้างสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี หรือแจ้งความจำนงและบริจาคได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีชั่วคราว บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ 045244821 บุคคล นิติบุคคล บริษัท ห้างร้าน ที่บริจาคเงินสดให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ประจำวันพุธที่ 30 พฤศจิกายน 2565 โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เริ่มด้วยการพยากรณ์อากาศประจำวันนี้ครับ วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงสุดประมาณ 34 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่าของจังหวัดอุบลราชธานี ระดับน้ำแม่น้ำมูล วันที่ 29 พฤศจิกายน สถานีวัดน้ำ M7 สะพานเสรีประชาธิปไตย ระดับน้ำอยู่ที่ 110.22 เมตรรทกลดลงจากวันก่อนหน้า 38 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งก็มีการระบายลงสู่แม่น้ำโขงผ่านเขื่อนปากมูล อยู่ที่ 1,517.48 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือ 131.11 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ สามารถระบายสู่แม่น้ำโขงได้อย่างดีนะครับสำหรับสถานการณ์อุทกภัยนะครับได้รับผลกระทบทั้งหมดนะครับที่เคยรายงานไปก็คือ 21 อำเภอ 161 ตำบล 1,411 1,412 หมู่บ้าน สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะครับเกือบทั้งหมดนะครับได้รับผลกระทบดำรงชีพ 13 อำเภอนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเกษตร20 อำเภอนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการสำรวจนะครับการฟื้นฟูเยียวยาต่างๆนะครับ ในส่วนของข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะครับ ก็มีหลายๆหน่วยงานนะครับให้การช่วยเหลือนะครับเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ มีส่วนราชการออกปฏิบัติงานช่วยเหลือนะครับได้แก่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัด โดยศูนย์ปภ.เขต 13 อุบลราชธานี โครงการอุบลราชธานี โครงการชลประทานอุบลราชธานี และสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 11 อุบลราชธานี ปฏิบัติการสูบระบายน้ำท่วมขังในพื้นที่ชุมชนลุ่มต่ำ และเร่งสูบส่งน้ำเพิ่มการระบายน้ำแม่น้ำมูลจากพื้นที่จำนวน 1 จุด ได้แก่จุดชุมชนเกตแก้ว สูบระบายน้ำท่วมขังด้วยเครื่องสูบน้ำขนาด 50,000 ลิตรต่อนาทีจำนวน 2 เครื่อง เพื่อระบายน้ำท่วมขังออกจากชุมชนเกตแก้วเทศบาลเมืองวารินชำราบ ปฏิบัติการวันละ 12 ชั่วโมง ปริมาณน้ำประมาณวันละ 36,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติครับ นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีจัดเจ้าหน้าที่เทศบาลนครอุบลราชธานีสำนักการช่างพร้อมจิตอาสาร่วมกันประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ข้าวกล่องจากโรงครัวพระราชทานเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัย สำนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานีจัดเจ้าหน้าที่เทศบาลลงพื้นที่เร่งทำความสะอาดคืนพื้นที่เสียหายจากน้ำท่วมโดยระดมกำลังเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ล้างทำความสะอาด เก็บกวาดขยะสิ่งของเศษวัสดุหลังน้ำลดพัฒนาพื้นที่ปรับภูมิทัศน์ บริเวณชุมชนวังสว่าง พร้อมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนหลังน้ำลดเพื่อให้การช่วยเหลือต่อไป ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมทบ 22 โดยร.6 จัดกำลังพลช่วยเหลือประชาชนบรรจุของยังชีพที่วัดดอนชีตำบลหนองขอนอำเภอเมือง เพื่อแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในวันที่ 29 พฤศจิกายนครับ นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีจัดเจ้าหน้าที่เทศบาลชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่ทำความสะอาดเก็บกวาดเศษขยะใบไม้ และล้างทำความสะอาดคืนพื้นที่ให้แก่โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบลหลังปิดศูนย์พักพิงครับสำหรับกิจกรรมสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้นะครับ กระผมก็ได้มีโอกาสได้รับ แขกผู้ใหญ่นะครับ จากต่างประเทศนะฮะสองคณะด้วยกันครับ คณะแรกก็คือ ท่านกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวณจังหวัดขอนแก่นนะครับคือท่านนายสมบัติเพ็งพระจันทร์ได้เข้าเยี่ยมอำลาเนื่องในโอกาสครบวาระ การดำรงตำแหน่งกงสุลใหญ่นะครับ แล้วก็คณะที่สองก็คือท่านกงสุลใหญ่ สาธารณรัฐ สังคมนิยมเวียดนามประจำจังหวัดขอนแก่น นายจูดึกหยุง ได้เข้าเยี่ยมคารวะโดย ได้กล่าวถึงรัฐบาลไทยได้ลงนามบันทึกความเข้าใจกับรัฐบาล สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในคราวประชุมเอเปก 2022 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ส่วนในระดับพื้นที่ปีนี้ได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงรวม 5 ฉบับระหว่างเมืองคู่มิตร ได้แก่เมืองดานังกับจังหวัดขอนแก่นเพื่อร่วม มือ กันส่งเสริมด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและด้านการศึกษาซึ่งปัจจุบันนี้จังหวัดอุบลราชธานีก็อยู่ระหว่างการดำเนินการลงนามบันทึกข้อตกลงกับเมืองควางตรี สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ทั้งในด้านการศึกษาการเกษตรการค้าการลงทุนและเชื่อมโยงการท่องเที่ยว โดยจังหวัดอุบลราชธานีมีส่วนสำคัญในการผลักดันโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 6 อุบลราชธานีสาละวัน เป็นสะพานเชื่อมโยงทางการค้าและเศรษฐกิจไทยเวียดนามต่อไป ทั้งนี้ครับท่านกงสุลใหญ่ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ได้กล่าวขอบคุณ กระผมแล้วก็ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคูท่านหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน และทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ให้ความช่วยเหลือชาวไทยเชื้อสายเวียดนามที่อาศัยอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอย่างดี ในช่วงที่เกิดอุทกภัยจากสถานการณ์ พายุนะครับส่วน กระผมเองในนามของจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ ให้คำยืนยันว่าเราได้ให้ความสำคัญกับความร่วมมือทางการค้า การลงทุนนะครับการท่องเที่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันกับภูมิภาคอื่น แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ กับเมืองควางตรี สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในฐานะเมืองคู่มิตรต่อไปนะครับ ใน วันที่ 29 พฤศจิกายนเช่นเดียวกันนะครับกระผมก็ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าวิรุธวิชัยบุญเป็นประธาน ในการประชุมเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยจากอากาศหนาว จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็การประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดอุบลราชธานีปี 2565 ถึง 2566 นะครับ ซึ่งเรื่องของอากาศหนาวเนี่ยนะครับก็ จากที่กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยได้คาดหมายว่าลักษณะอากาศช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนจนถึงกลางเดือนมกราคม ปี 2566 ที่ประชุมก็ได้แจ้งให้ทราบถึงการดำเนินการเตรียมความพร้อมการเผชิญเหตุและการให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ดังนี้ครับ ประการที่ 1 ก็คือจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ภัยจากอากาศหนาวจังหวัดอุบลราชธานีปี 2565 ถึง 2566 ประการที่ 2 จัดทำแผนเผชิญเหตุภัยจากอากาศหนาวจังหวัดอุบลราชธานีปี 2565 ถึง 2566 ประการที่ 3 แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและอำเภอทุกอำเภอจัดตั้งศูนย์และประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินท้องถิ่น ประการที่ 4 สำรวจความต้องการเครื่องห่มกันหนาวสงเคราะห์ราษฎรประจำปีงบประมาณ 2565 ประการที่ 5 ประกาศแจ้งเตือนภัย โรคภัยที่มาในฤดูหนาว และประการที่ 6 ประกาศแจ้งเตือนโรคระบาดในสัตว์ที่มาในช่วงฤดูหนาว และประกาศแจ้งเตือนโรคแมลงศัตรูพืชที่ระบาดในช่วงฤดูหนาว ทั้งนี้ครับ ทั้งประธานในที่ประชุมคือท่านรองผู้ว่าวิรุธวิชัยบุญก็ได้มีข้อสั่งการให้แต่ละอำเภอ ตรวจสอบความต้องการผ้าห่มชุดกันหนาวและให้หน่วยงานรายงานสถานการณ์ให้ความช่วยเหลือตามห้วงเวลาที่กำหนดครับ หลังจากนั้นครับก็มีการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดอุบลราชธานีปี 2565 ถึง 2566 เพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เนื่องจากว่าในช่วงฤดูหนาวจนถึงฤดูแล้งของทุกปี ประเทศไทยจะเกิดสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และในบางช่วงเวลาก็อาจจะมีค่ามากเกินมาตรฐานในหลายพื้นที่ ซึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีสาเหตุหลักเกิดจากการเผาไร่นาเพื่อเตรียมพื้นที่การเกษตรในช่วงประมาณเดือนธันวาคมถึงปลายเดือนเมษายน โดยในที่ประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีได้รับทราบ การดำเนินการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ปี 2565 ถึง 2566 ดังนี้ครับ มีด้วยกัน 5 ประการนะครับ ประการที่ 1 จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดอุบลราชธานี ประการที่ 2 จัดทำแผนเผชิญเหตุป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดอุบลราชธานี ประการที่ 3 จัดทำประกาศเรื่องห้ามเผาเพื่อลดภาวะโลกร้อนและปัญหามลพิษทางอากาศ ประการที่ 4 แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอำเภอทุกอำเภอดำเนินการตามข้อสั่งการและตามแนวทางปฏิบัติที่กำหนด และประการที่ 5 ครับ ดำเนินการเตรียมความพร้อมตามมาตรการ 4 พื้นที่ 5 มาตรการบริหารจัดการ เพื่อให้การช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในพื้นที่ 25 อำเภอเป็นไปอย่างมีระบบ รวมถึงมีการประสานความร่วมมือทั้งจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อทำหน้าที่รับผิดชอบเตรียมความพร้อมในการป้องกันและรองรับสถานการณ์ภัยที่อาจเกิดขึ้นต่อไปครับ ในช่วงวันที่ 29 พฤศจิกายนเช่นเดียวกันนะครับ กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคูเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ 12/2565 2565 เพื่อให้การบริหารงานบุคคล ของข้าราชการอบจ.อุบลราชธานีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามระเบียบข้อกฎหมายโดยมี นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมด้วยนางรุ่งอุบลแรงรายบุญผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่อบจ.อุบลราชธานีคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่สำคัญของกระทรวงมหาดไทยนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่โรงแรมรามาการ์เด้นกรุงเทพมหานครครับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนายสุทธิพงษ์จุลเจริญได้กล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องบทบาทของกระทรวงมหาดไทยในการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในระดับจังหวัด ในการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาศักยภาพสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพื่อพัฒนาแผนงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในระดับจังหวัด โดยมีนายจิรวัฒน์ รัตติสุนทร รองเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายเกียรติชัยไมตรีวงศ์ผู้อำนวยการ องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน นายกฤษณะพินิจผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและส่งเสริมการบริหารราชการจังหวัด สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้แทนจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดทั้ง 76 จังหวัด สำนักงานสิ่งแวดล้อม และควบคุมมลพิษทั้ง 16 ภาคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวม 200 คนร่วมรับฟังนะครับ โดยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวว่าการขับเคลื่อนงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นเรื่องเร่งด่วนที่กระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสำคัญเพื่อเป็นแกนนำร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผลักดันให้เกิดการ Change for Good สร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ของพวกเราทุกคน เพราะคนมหาดไทยมีแรงปรารถนาหรือ passion ในการที่จะช่วยลดสภาวะโลกร้อน เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ทำให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนซึ่งเราจะต้องมุ่งมั่นขับเคลื่อนในทุกบริบทของการทำงานเพื่อให้เกิดสภาวะที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์หรือเรียกว่าวินวิน ทั้งในด้านชีวิตความเป็นอยู่และสภาวะแวดล้อมเพราะพี่น้องประชาชนจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีอากาศที่บริสุทธิ์ ซึ่งการแปรปรวนของสภาวะอากาศ และสิ่งแวดล้อมที่ทั่วโลกต้องกำลังเผชิญในขณะนี้ก็เป็นดัชนีชี้วัดที่สำคัญ ที่ท้าทายพวกเราทุกคน ว่าจะทำให้พี่น้องประชาชน มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างยั่งยืนได้อย่างไร ทั้งนี้คนมหาดไทยพร้อมที่จะเป็นพันธมิตรที่ดี และเอาจริงเอาจังในการลดสภาวะโลกร้อน สร้างชีวิตของผู้คนให้อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดี เพื่อให้โลกใบเดียวนี้ของเรามีอายุยืนยาวเป็นโลกที่สวยงาม และมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และมีคุณภาพเพื่อลูกหลานรุ่นต่อๆไปในอนาคตครับ ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวต่อไปว่า กระทรวงมหาดไทยได้ร่วมมือกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน หรือกบก.หรืออบก.ในด้านการบริหารจัดการขยะในครัวเรือนทั้งประเทศกว่า 25 ล้านตัน ซึ่ง 60-70% ของจำนวนดังกล่าวเป็นขยะเปียก โดยภายในเดือนธันวาคม 2565 ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 7,849 แห่ง จะรณรงค์ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนมีถังขยะเปียกลดโลกร้อน โดยนำภูมิปัญญาชาวบ้านใช้ถังขยะใบเดียวมีฝาปิด ตัดก้นถังขุดหลุมเป็นรูปลิ่ม เพื่อให้ก้นหลุมลึกกว่าก้นถัง ประมาณครึ่งศอกถึง1ศอกประจำครัวเรือน ซึ่งจากค่าเฉลี่ยใน1วัน คนคนหนึ่งจะผลิตขยะเปียก 0.6 กรัมจากเศษอาหาร เศษพืช เศษผัก เมื่อใส่รวมลงในถังขยะเปียกลดโลกร้อน ก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมัก หรือสารบำรุงดินตามกฎหมายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เมื่อรวมแล้วจะได้ปริมาณร่วมล้านตันคาร์บอนเครดิตต่อปี ทั้งนี้อบก.ได้ทำการประเมิน รับรองคาร์บอนเครดิตจากถังขยะเปียกลดโลกร้อนเรียบร้อยแล้ว ภายใต้ความร่วมมือของคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งนี้ครับสำหรับในส่วนของบ้านที่ไม่มีพื้นที่ดิน ให้ใช้วิธีนำขยะเปียกรวมให้เทศบาลนำไปใส่ถังรวม ซึ่งขณะนี้การขับเคลื่อนคืบหน้าไปมาก จนใกล้จะจำหน่ายคาร์บอนเครดิตได้ โดยไม่ได้นุ่งเน้นว่าจะได้เงินเท่าใด แต่ต้องเกิดมรรคผลที่เป็นรูปธรรมที่ส่งผลดีต่อโลกจริงๆครับ นอกจากนี้ครับ กระทรวงมหาดไทยได้ลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกัน กับกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับกรมโยธาธิการและผังเมือง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย สมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย สมาคมปูนซีเมนต์ไทย เพื่อบูรณาการความร่วมมือในการจัดการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ด้วยการส่งเสริมการใช้วัสดุก่อสร้าง ประเภทปูนซีเมนต์ไฮดรอลิก สำหรับการก่อสร้างส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพราะเรื่องนี้ไม่มีแผน2 โลกของเรามีเพียงใบเดียวเท่านั้น คือทุกคนต้องช่วยกัน ทำให้สภาวะโลกร้อนลดลงทำให้โลกนี้สวยงาม ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวตามนี้ครับ กิจกรรมดีๆของจังหวัดนะครับ ได้แก่กิจกรรมวันดินโลก World Soil Day ปี 2565 โดยกระทรวงมหาดไทย นะครับได้จัดกิจกรรมคือ Soil Where the Food Begins อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน แล้วก็มีธีมในการจัดกิจกรรมได้แก่ Great Food Good Soil for Better Life Awareness Week ดินดีอาหารดีสุขภาพดีชีวีมีสุข โดยกำหนดดำเนินกิจกรรม ในระหว่างวันที่ 2-8 ธันวาคม 2565 ในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 8 จุด ได้แก่วันที่ 2 ธันวาคม วัดป่าศรีแสงธรรม อำเภอโขงเจียม วันที่ 3 ธันวาคม ณ ศูนย์ ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานี วันที่ 4 ธันวาคม อำเภอน้ำยืน วันที่ 5 ธันวาคม อำเภอกุดข้าวปุ้น วันที่ 6 ธันวาคม อำเภอทุ่งศรีอุดม วันที่ 7 ธันวาคม อำเภอพิบูลมังสาหาร และวันที่ 8 ธันวาคม อำเภอเขื่องในนะครับ โดยมีคณะทำงาน Change for Good กระทรวงมหาดไทยเป็นคณะทำงานหลักในการขับเคลื่อนกิจกรรมร่วมกับทางจังหวัดอุบลราชธานีก่อนขยายผลการดำเนินงานไปยังทุกจังหวัดทั่วประเทศต่อไปครับ ในส่วนของพิธีเปิดงานกำหนดจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม ณ วัดป่าศรีแสงธรรม อำเภอโขงเจียม ได้รับเกียรติจากท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย นายสุทธิพงษ์จุลเจริญเป็นประธานในพิธี พร้อมร่วมการเสวนาให้ความรู้ในหัวข้อ ดินดีอาหารดีสุขภาพดีชีวีมีสุข ร่วมกับพระปัญญาวชิระโมลีเจ้าอาวาสวัดป่าศรีแสงธรรม นายสอนจิตศรีนรงค์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 4 และผู้แทนหมอดินอาสาหรือปราชญ์ชาวบ้าน ก่อนเยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระอัจฉริยภาพด้านการพัฒนาทรัพยากรดินของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และเยี่ยมชมนิทรรศการการพัฒนาคุณภาพดิน ปรับปรุงดินบ่มดิน การทำปุ๋ยหมักไม่กลับกอง และปุ๋ยหมักโบกาชิ และจุดสาธิตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโคกอีโดยวัลเล่ตามลำดับ วันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญร่วมงาน รวมน้ำใจให้กาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2566 เพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ใช้จ่ายในกิจการสาธารณกุศล และกิจการเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ในวันพฤหัสบดีที่ 15 ธันวาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ถนนพรหมเทพ ข้างสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี หรือแจ้งความจำนงและบริจาคได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีชั่วคราว บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ 045244821 บุคคล นิติบุคคล บริษัท ห้างร้าน ที่บริจาคเงินสดให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go.
ขอเชิญเลือกซื้อสินค้าชุมชนในงานช็อปของเด่นกินของดีที่มาระแมครั้งที่ 11 พิเศษพบกับการจำหน่ายสินค้าของฝากของขวัญปีใหม่ผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าหัตถกรรมสินค้าเกษตรอินทรีย์สินค้าแปรรูปอาหารและผลไม้หลากหลายชนิดรวมกว่า 60 ร้านค้าสัมผัสบรรยากาศงานสีสัน Colorful Merry Christmas and Happy New Year 2023 รับชมกิจกรรมสร้างความบันเทิงตลอดทั้งวันโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังท่านจะได้พบกับบูธกิจกรรมของธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารอาคารสงเคราะห์และธนาคารกรุงไทยเป็นต้นที่พร้อมให้ความรู้ด้านการออมการขอสินเชื่อและการลงทุนสำหรับผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนและรู้ถึงสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีต่างๆพร้อมลุ้นรับรางวัลอีกมากมายอย่าลืมวันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม 2565 มาร่วมเป็นสีสัน Colorful Merry Christmas and Happy New Year 2023 ไปด้วยกันที่ตลาดมาระแมศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีช็อปของเด่นกินของดีที่มาระแม
All the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.